แม้หลายฝ่ายจะประเมินกันว่าโอกาสที่พรรคก้าวไกลจะรอดจากคดียุบพรรคนั้นเป็นไปได้ยาก แต่ก็เชื่อกันว่าจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้ค่ะ แม้ล่าสุดนะคะจะมีรายงานจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะระบุว่าจะมีการเสนอผลการศึกษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีพรรคก้าวไกลหาเสียงแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองและกรณีคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรอดีตทนายความพระพุทธอิสระผู้ยื่นคำร้องเรื่องดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญและคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะยื่นขอให้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเข้าสู่ที่ประชุมกกต.ในสัปดาห์หน้า ขณะที่คุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.นะคะก็ยอมรับว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาทางกกต.ขอให้สำนักงานและนายทะเบียนพรรคการเมืองไปศึกษาคำวินิจฉัยและตัวบทของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างแต่กกต.เห็นว่าเพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วนควรรอศึกษาคำวินิจฉัยกลางซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยยืนยันว่ากกต.จะพิจารณาเรื่องดังกล่าวไม่ชักช้า อย่างไรก็ตามค่ะแหล่งข่าวในกกต.นะคะระบุว่าแม้จะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีล้มล้างการปกครองออกมานะคะแต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาตามมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญค่ะแตกต่างจากกกต.นะคะที่จะพิจารณาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งมีหลายประเด็นที่จะต้องตีความและเป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่ะ โดยตามกระบวนการแล้วนะคะเมื่อกกต.พิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องนะคะหากรับคำร้องเนี่ยก็จะต้องพิจารณานะคะอย่างน้อยนะคะใช้เวลา หกสิบ วันค่ะหรืออาจจะมีการต่ออายุหรือขยายกรอบระยะเวลาออกไปได้อีกนะคะ ขณะที่ฝ่ายผู้ถูกร้องนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้ระยะเวลาเป็นปีก็เป็นได้ค่ะ ขณะที่ในทางการเมืองนะคะสถานการณ์เช่นนี้ยังไม่จำเป็นที่จะต้องยุบพรรคก้าวไกลเพื่อที่จะเพิ่มเงื่อนไขให้เกิดความวุ่นวายในสังคมค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่ากระแสความไม่ไว้วางใจที่มีต่อพรรคก้าวไกลนะคะที่อาจจะไปเกี้ยเสียกับรัฐบาลหรือว่าพรรคเพื่อไทยทำให้ตอกย้ำดิวฮ่องกงนะคะและโอกาสที่จะกลับมาจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ยก็ทำให้บางฝ่ายค่ะพยายามที่จะเร่งเกมยุบพรรคเพื่อกดดันเขย่าขวัญพรรคก้าวไกลให้มีชนะปักหลังค่ะ